ดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษทุกทุกท่านเลยนะคะ เป็นไงกันบ้างในช่วงนี้ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีเมษในช่วงที่ทุกคนเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีเมษ สิ่งที่คุณกำลังที่จะได้รับค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีเมษในตอนนี้เวลานี้ คุณกำลังจะได้รับอะไร ใบแรกเลยสัญญาณของ The High Priestess The Lovers พลังงานคู่ พลังงานไพ่อยากบอกอะไรกับชาวราศีเมษ ว้าว นี่คือคุณ ชีวิตคุณเปลี่ยน Life Change Transformation The Star ต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่พิเศษนะคะ แล้วก็วิเศษมากๆสำหรับชาวราศีเมษ เพราะว่าสิ่งที่ที่เห็นที่เกิดขึ้นคือชีวิตของคุณมีการเปลี่ยนแปลง ก้าวไปสู่ การโยกย้ายสู่แรงสั่นสะเทือนของแรงศรัทธาความเชื่อในพลังงานของคุณ สิบหก สิบเจ็ด เกิดขึ้น เกิดในเรื่องของสองไม้เท้า การเปลี่ยนแปลงสู่อนาคตที่ดีกว่าของความสำเร็จ สวยงามมากๆกับพลังงานของความรัก Two of Cups Partnership Commitment Reconciliation ชาวราศีเมษ เชื่อใน Intuition ของคุณ Wisdom ของคุณ และ Passion ของคุณ ความอดทน ภูมิปัญญาของคุณที่มีนะคะ ติดตัวมาตั้งแต่ คือจิตวิญญาณของคุณมีการเปลี่ยนแปลง จิตวิญญาณของคุณมีการพัฒนาการเติบโต คุณกำลังเผชิญกับความ คุณกำลังเผชิญกับอุปสรรค เพื่อเพื่อการเติบโต เพื่อความสำเร็จ เพื่อสู่การเดินทางในด้านจิตวิญญาณ ของความเป็นผู้นำ แล้วก็ความอดทน ความรู้ความสามารถ ความเก่ง ความเชื่อมั่นในตัวเอง สัญชาตญาณของคุณ intuition เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ สัญชาตญาณของความเป็นผู้นำไฟ ราชินีไม้เท้านี่คือคุณ คุณคือไฟแห่งความเป็นผู้นำชาวราศีเมษ คุณกล้า คุณเด็ดเดี่ยว คุณกล้า คุณท้าทาย คุณเด็ดเดี่ยว คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเอง แต่บางอย่างจะต้อง control ความใจร้อนลงนะคะ ใช้สัญชาตญาณ ใช้คุณค่าในตัวตนของคุณ เพื่อที่จะสร้างความสำเร็จนะคะ อย่างที่คุณรอคอย ความรักความสัมพันธ์กำลังเข้ามาหาคุณ จะมีความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้น จะได้พบเจอความรักความสัมพันธ์กับใครบางคนที่ห่างหายไป ที่กำลังหวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ อะไรที่ เป็นบางอย่างที่ถูกปิดกั้น จะถูกเปลี่ยนนะคะ ไปสู่การเปิดเผย การฟื้นฟูในความรัก ในความสัมพันธ์ของใครบางคนที่กำลังจะกลับมาหาคุณ บางอย่างกำลังจะถูกการเปลี่ยนแปลงสู่การเฉลิมฉลอง ความ ความสำเร็จอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็น สิ่งที่ The Emperor นะคะ เป็นสิ่งที่ เป็นอุปสรรค หรือว่าเป็นสิ่งที่ผิดพลาด หรือเป็นสิ่งที่อะไรก็ตาม The World นะคะ ชาวราศีเมษสวยงามมากๆ อะไรที่เป็นสิ่งที่ เป็นความพ่ายแพ้ เป็นการล้ม อุปสรรคอะไรก็ตามของชาวราศีเมษจะผ่านพ้นไป จะผ่านพ้นภัย จะผ่านพ้นไปสู่การเฉลิมฉลอง การเดินทางการเปลี่ยนแปลง ความสำเร็จการฟื้นฟูในสิ่งนั้นๆ ถ้า จังหวะชีวิตของชาวราศีเมษเปลี่ยนแล้วนะคะ transformation การเปลี่ยนแปลงนั้นจะเกิดการฟื้นฟูในสิ่งนั้นถูกเหมือนได้ดำเนินสู่ในเรื่องของการลงสนามจริงนะคะ คือคุณกำลังลงสนามจริงกับสิ่งที่คุณ รอมานานแสนนาน นั่นหมายถึงว่า ถ้าเป็นเรื่อง เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นกับคุณ ก่อนหน้านี้มันอาจจะรู้สึกว่ารอคอยอะไรบางอย่างอยู่ รอคอย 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 รอคอยแบบ เหมือนถ้าสมมติมีงานเข้ามา ก็ถึงเวลาที่คุณจะได้คว้าโอกาสนั้นอะทำให้เกิดขึ้นแล้วความเป็นความสำเร็จทำได้สำเร็จจริงๆ แล้วก็เกิดความสำเร็จจริงๆ ถ้าเป็นความรักที่รอคอยมานานแสนนาน ก็ถึงเวลาที่คุณจะได้พบเจอพบรัก แล้วนะคะ กับความรักที่จะเข้ามา หรือถ้าบางท่านชาวราศีเมษได้พบเจอกับใครบางคนแล้ว แต่มีอะไรบางอย่างที่มีการห่างไป มีประเด็นหรือผิดพลาดอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความใจร้อน ความมีโก้อะไรบางอย่าง มีประเด็นอะไรบางสิ่ง แล้วรู้สึกรอรอรอเหลือเกิน ก็ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ เจอใครบางคน คนนั้นอีกครั้งในการหวน reconciliation การหวนกลับมา ปรับความเข้าใจพูดคุย มันคือ มันคือบางสิ่งอย่างที่เหมือนแรง แรงพลังในตัวตนของคุณ สิ่งที่คุณเชื่อมั่น สิ่งที่คุณมองอนาคตที่ดีกว่า กำลังจะเกิดผลลัพธ์แห่งความ การโยกย้ายสู่ความสำเร็จ เกิดผลลัพธ์ที่ดีกว่าเกิดขึ้นกับ ชาวราศีเมษนะคะ เพราะฉะนั้น โดดเด่นมากเลยคือความรักจะเข้ามา ความรักจะเข้ามา แล้วก็ชีวิตของคุณจะเปลี่ยน อย่าหมดความเชื่อความศรัทธาในพลังงานตัวตนของคุณ แต่ต้อง control พลังงานของคุณนะคะ ใจเย็นๆ แล้วก็มองอนาคตเชื่อมั่นในสัญชาตญาณ connect ในสัญชาตญาณของคุณกลับมาเป็นตัวของตัวเอง เพราะว่าคุณจะประสบความสำเร็จทั้งการงานแล้วก็ความรักนะคะ อาจจะมีการงานความรักเข้ามาโอกาสเข้ามาในเวลาเดียวกันด้วยเช่นกันนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับชาวราศีเมษในตอนนี้ แล้วก็เวลานี้ ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้กันว่าอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีเมษ อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีเมษ The World เกิดขึ้นสองใบทุกคน คุณกำลังได้เฉลิมฉลอง กำลังได้เดินทาง เห็นไหมคะ Four of Wands สี่ไม้เท้า แล้วก็ The World เกิดขึ้น สิ่งที่คุณรอกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงสู่ความสำเร็จสู่การเฉลิมฉลอง คือมัน มันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณรอคอยมานานแสนนะคะ เหมือนกับมันพลึบนะคะ สู่การเฉลิมฉลองความสุข ทุกอย่าง ทุกทิศทุกทางกำลังจะมาหาคุณ The World The World สิ่งที่มันมันจะเซอร์ไพรส์แบบใหญ่ยิ่งใหญ่แล้วก็โดดเด่นมากๆ คุณจะได้คุณจะได้พบเจอในสิ่งที่คุณฝัน คุณจะได้ทำงานในสิ่งที่คุณฝัน คุณจะได้รับความสำเร็จ คุณจะได้พบเจอความรัก คุณจะได้แต่งงาน คุณจะได้สร้างครอบครัว คุณจะได้ประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานการเติบโต คุณจะได้เดินทางไกล คุณจะได้เดินทางรอบโลก หรือว่าคุณกำลังที่จะได้ได้ทำในสิ่งที่แบบเป็นธุรกิจการงาน การโยกย้ายสู่อนาคต โยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่ที่อาศัย คุณกำลังได้เป็นเป็นเจ้านายตัวเอง คุณกำลังประสบความสำเร็จ มันคือ The World มันคือโลก มันคือโลกแห่งการเปลี่ยนแปลง โลกใบใหม่ของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้น จะมีการเดินทางเกิดขึ้นกับคุณ จะมีข่าวดีจากแดนไกลทางไกลเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะได้พบเจอพบรัก คุณจะได้เจอความจริงบางอย่างที่จะทำให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นในตัวคุณเอง คุณจะอุดมสมบูรณ์นะคะ สู่อิสรภาพ สู่ สู่ความน่ารักนะคะ ชาวราศีเมษสวยงามมากๆเลย ไม่รู้จะทำยังไงดี เพราะว่าความรู้สึกตอนนี้ที่รับรู้และก็สื่อให้กับทุกคนได้มันคือความตื้นตันจริงๆนะคะ ห้าดาบเกิดขึ้นสองใบ เพราะอะไร เพราะว่าสิ่งที่คุณรอ สิ่งที่คุณรอ สิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจ กำลัง กำลังท้าทายคุณ เชื่อใน intuition ของคุณ เคารพใน ใน ในความซื่อสัตย์แล้วก็ ตัวตนของคุณ คุณกำลังได้รับสิ่งที่คู่ควรกับคุณมาก ทั้งความรักที่ดี ความรักที่งดงาม คู่รักคู่ชีวิตที่ดี ที่ ที่มาเป็นคู่ชีวิตของคุณ คู่รักที่มาสะท้อนถึงคุณค่าในตัวตนของคุณ งานความสำเร็จที่กำลังจะเติบโตนะคะ ด้วยความสามารถของคุณเองนะคะ จงเป็นตัวของตัวคุณเอง จงมั่นใจนะคะ ในตัวตนของคุณ ชาวราศีเมษสวยงามมากๆ The Death คุณกำลังได้ ได้ชีวิตใหม่ที่กำลังจะเติบโต เห็นไหมคะ Death and Rebirth แสงสว่างอยู่ตรงหน้าคุณ สิ่งที่คุณกำลังเจอ สิ่งที่คุณกำลังรออยู่ตอนนี้เวลานี้คุณเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมจริงๆ ที่จะกระโจนในสิ่งสิ่งนั้น คุณรู้ว่าอนาคตของคุณกำลังจะเกิดอะไรขึ้น เชื่อมั่นในตัวคุณเอง ทุกอย่างมีมาและไป ทุกอย่างกำลังรอจังหวะให้ ให้ ทุกอย่างกำลังเข้ามาหาคุณ ทุกอย่างกำลังเข้ามาหาคุณจริงๆ เดี๋ยวขออีกสักหน่อยค่ะ เจ็ดไม้เท้า จงเป็นตัวของตัวเอง คุณจะประสบความสำเร็จด้วยความแข็งแกร่งด้วยความสามารถของคุณ นี่คือสัญญาณของชัยชนะ สัญญาณของการเปลี่ยนแปลง สัญญาณของการตัดสินใจ ห้าถ้วย เชื่อในความรู้สึกของคุณ คุณกำลังได้พบเจอในสิ่งที่คุณฝันและตั้งใจ อะไรที่คุณไม่ต้องการจงปลดปล่อยพลังงานในสิ่งสิ่งนั้นทิ้งไป หกเหรียญ คุณกำลังได้เรียนรู้ประสบการณ์ของคุณค่าของคำว่าให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนใดๆ คุณกำลังเผชิญกับสิ่งที่ที่เท่าเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่า การรักตัวเอง การเข้าใจในตัวเอง การใส่ใจในตัวเอง มันมีคุณค่ามากกว่าสิ่งใด ห้าถ้วย บางสิ่งบางอย่างที่เจ็บปวดเสียใจไปแล้ว มันพังทลายลงไปแล้ว คุณกำลังเดินหน้าสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่า เก้าถ้วย เพราะว่าคุณคู่ควรที่จะได้รับสิ่งนั้น จงเชื่อมั่นในพลังความสามารถแรงบันดาลใจแล้วก็พลังใจของคุณ คุณเป็นตัวของตัวคุณเอง คุณกำลังโสดแบบมีคุณค่า คุณกำลังได้รับความรักที่งดงามและดีที่สุด King of Wands คุณคือไฟ ไฟแห่งพลัง ไฟแห่งความสำเร็จ ราชาไม้เท้ากับราชินีไม้เท้าขึ้นคู่กัน เรื่องของความรักคุณจะได้เจอ partner perfect partner ของคุณ ที่มีความเก่ง มีความเชื่อมั่นและมั่นใจ ที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์เดินหน้าต่อไปได้ คุณกำลังเจอใครที่เขารู้ทันคุณ <laughs> นะคะ คุณกำลังเจอใครที่เป็นความรักที่เป็นพลังงานชาวธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุดิน เพราะคุณคือธาตุไฟ The Wheel of Fortune โชคชะตากำลังนำพาให้คุณได้พบเจอความรุ่งเรืองของชีวิตความอิสรภาพของชีวิตกำลังที่จะได้สุขสมหวังดั่งตั้งใจ The Empress คุณงดงามและคู่ควรกับความสำเร็จในการเติบโตมากๆ คุณกำลังได้พัฒนาตัวเองไปสู่ระดับของความสำเร็จในทุกทิศทุกทางของชีวิตไม่ว่าจะเป็นอิสรภาพสู่การงานสู่การเงินสู่การเติบโตในทิศทางอิสรภาพของชีวิตเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะมีคุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงมากๆเลยนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าทุกอย่างกำลังนำพามาด้วยความสามารถความเข้มแข็งแข็งแกร่งของคุณ ทั้งความรักการเงินการงานการเติบโตการโยกย้ายสู่อนาคตที่ดีกว่าคุณกำลังโชคดีมากๆเลยชาวราศีเมษสวยงามที่สุดเลยนะคะ Say yes ค่ะ Don't stop อย่าหยุดค่ะ ลุยนะคะ มันเหมือนกับว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างต้องการให้คุณได้เลือกและตัดสินใจอย่างตรงไปตรงมา แล้วก็แสดงออกถึงการเคารพและก็ซื่อสัตย์กับตัวเอง ความเป็นผู้นำของคุณ ความเชื่อมั่นมั่นใจของคุณจะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง ตัดสินใจอย่างตรงไปตรงมา Say yes กับสิ่งที่คุณกำลังได้รับสัญญาณจากความสำเร็จ แล้วก็การเติบโตของคุณต่อไปนี้ ใส่ใจตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวตนของตัวคุณ ตัวตนของคุณ เพราะความสำเร็จของคุณได้มาจากความคิดสร้างสรรค์ ความเป็นผู้นำของคุณ ความเชื่อมั่นในตัวตนคุณ ได้มาจากคุณค่าในตัวตนคุณมากๆเลยนะคะ ขึ้น The Wheel of Fortune ขึ้น The Empress ข่าวดีและโชคดีมากๆกำลังเดินทางมาหาคุณค่ะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณในตอนนี้ เวลานี้ วันนี้สวัสดีค่ะ